อยากกินทำยังไงดีนะ โอ้ หนูอยากกินแรงนะ โอ้ย หนูอยากกินแตงโมแรงอะพ่อจ๋า โอ้โห ดูตาถลนแล้วนั่น ใครอยากกินแตงโมบ้างจ๊ะ สวัสดียามค่ำคืนค่ะแม่แม่ 4 มกราคม 2568 นะคะ วันนี้ก็มาป้อนแตงโมเด็กๆก่อนนอนอีกหนึ่งวันค่ะนะคะ กินแตงโมฉ่ำๆก่อนนอนค่ะ ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ คุณยายฝากผลไม้ไว้ให้ตั้งแต่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ <laughs> กินผลไม้มาจนถึงวันที่ 4 ค่ะแม่ๆนะคะ ใครอยากกินแตงโมบ้างนะ อยากกินทำยังไงดีนะ โอ้ หนูอยากกินแรงนะ โอ้ย หนูอยากกินแตงโมแรงอะพ่อจ๋า โอ้โห หิวแรง หิวแรง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูปากหน่อย ดูปากไหน ตาเหลือกแบบเมื่อวานทำยังไง ยกมือทำยังไง ยกมือ ยกมือทำยังไง ไหนยกมือตาเหลือกทำยังไงนะ
บนสูง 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 ตาเหลือกก่อน
เออ ดูตาถลนแล้วนั่น <laughs> เอ้ย ดูตาค่ะแม่ แม่ดูตา <laughs> เอ้ย
นั่งลงก่อนนะ นอนยังไง นั่งลงก่อน
อ๋อ หนูอยากกินแตงโม ดูตาแม่แม่ดูตาเด้อ โอ้โห โอ้โห หิวแรงค่ะ ขอบพระคุณแตงโมหวานๆฉ่ำๆนะคะ
ถึงบ้านกับปู่
เออ เสียงดังมาก <laughs> นะคะ กินวันละนิดวันละหน่อยค่ะแม่แม่ เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ ให้พอแบบว่ามีแรงนะคะ เออ ดึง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 
กรีดก่อน กรีด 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 กรีดยังไง กรีดก่อน
ขอเสียงหน่อยค่ะ เออ อันนี้เสียงกรี๊ดค่ะแม่แม่นะคะ เสียงกรี๊ด
บดยาก่อน
โอ้ย เสียงกรี๊ดนี่เนาะนะคะ เสียงกรี๊ดนี่นะคะ ก็ขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่คุณยายสนับสนุนผลไม้ไว้ให้น้องอ้วนค่ะแม่ๆนะคะ นี่ก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้คุณยายมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณคุณยายที่เมตตาเอ็นดูครอบครัวน้องมินนี่ค่ะนะคะ ก็กินทั้งขนุนแบบรอบนั้นก่อน แล้วก็หญ้านะคะ แล้วก็ผลไม้รวม แล้วก็กินมาเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 4 นี้เลยนะคะ แม่โดสีกับน้าโมก็กินแล้วด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณยายที่เมตตาเอ็นดูทั้งสี่เชือกนะคะ โอเคค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ เราจะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ แม่ๆ มาชมมาเชียร์มาให้กำลังใจน้องนางด้วยนะคะ วันนี้น้องนางก็ เสียงอะไร อ๋อ โอเค ตกใจหมดเลย อ่ะยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะแม่ๆ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ